ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 19 กรกฎาคม 2564 นะคะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ สวัสดีตอนบ่ายเด้อจ้าเด้อมื้อนี้แอดมินหนูน้อยลงซ่าเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยเร่งงานให้เฒ่าแก่อยู่เนาะจ้าเนาะเร่งงานให้เฒ่าแก่อยู่มื้อนี้เฒ่าแก่เพิ่นมาเอางานเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวบ่ทันเพิ่น บ่ทันได้แล้วเนาะจ้าเนาะแต่ก็ฟ้าวมาลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ก่อนเนาะจ้าเนาะโทรมาหลายสายแล้วมื้อเช้านี้ หาคลิปแอดหนูน้อยจังใดก็หาบ่พ้อเนาะจ้าเนาะเพราะว่าแอดมินหนูน้อยยังบ่ทันได้ลงคลิปเนาะจ้าเนาะ แอดมินหนูน้อยบ่ลืมเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยกะมาลงให้คือเก่าเนาะจ้าเนาะ กะทันอยู่เนาะจ้าเนาะทันอยู่ ยังมีเวลาหลายเติบเนาะจ้าเนาะทันอยู่ มาแล้วเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่หาคลิปวันที่19เนาะจ้าเนาะ19กรกฎาคม64คือคลิปนี้เนาะจ้าเนาะคือคลิปนี้ มื้อวานนี้เนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้าเนาะ มื้อวานนี้หลุด เนาะจ้ะมื้อวานนี้หลุดหมดเลยแอดมินหนูน้อยกะ ขอโทษทุกท่านเด้อจ้าเด้อเพราะว่า เขาบ่เคยหลุดแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่เขาหลุดไปเมื่อนั้นเขาก็กลับมาเข้าเนาะจ้ะเนาะ คิดว่าเขาจะเดินต่อแต่ว่าเขาหลุดเนาะจ้ะเนาะ เลขฮานอยตาราง มื้อวานเนาะจ้ะเนาะ วันที่18หลุดเนาะจ้ะเนาะ หลุดแบบบ่มีวี่แววเลย มื้อนี้กะ มาเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะเนาะ มันสิลืม ท่านใดสนใจจะสั่งสบู่เนาะจ้ะเนาะสบู่ ถูโตล้างหน้าเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดสนใจจะสั่งสบู่นะคะถูตัวล้างหน้านะคะ โทรมาที่เบอร์ 0926325513 นะคะ ID Line NOO1599 นะคะ สบู่ระเบิดขี้ไคลเนาะจ้ะเนาะสบู่สมุนไพรอัดก้อน ท่านใดสนใจก็ โทรมาสั่งได้เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แอดมินหนูน้อยสิบ่เว้าโดนเนาะจ้ะเนาะสิฟ้าวไป แล้วก็ครีมทาฝ้าเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวให้โฆษณาก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแอดมินหนูน้อยสิลืม ครีมทาฝ้าเนาะจ้ะเนาะ ครีมทาฝ้าหน้าขาวสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระ จุดด่างดำเนาะจ้ะเนาะ ใส่ครีมโตละพัน ชุดละพันแล้วบ่หาย มาลองครีมกับแอดมินหนูน้อยเด้อจ้ะเด้อ เห็นผล2อาทิตย์เนาะจ้ะเนาะเห็นผลภายใน2อาทิตย์ ใส่ปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะใส่แล้วบ่แสบหน้า เป็นครีมทา ก่อนนอนเนาะจ้ะเนาะทาบำรุงก่อนนอน ตื่นยามมื้อเช้าหน้าขาวใสผุดผ่องมีออร่าเนาะจ้ะเนาะชุดละ150บาทส่งฟรีเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจก็ทัก LINE ID หรือว่าจะโทรมา 0926325513 นะคะ ID LINE NOO1599 เด้อจ้ะเด้อ มาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้า มื้อวานนี้แอดมินหนูน้อยก็เขียนผิดเขียนถูกอยู่เนาะจ้ะเนาะ จักเป็นหยังดอกเมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยก็เขียนผิดเขียนถูกอยู่ ตอนนี้โควิดระบาดหลายหลายเด้อจ้ะเด้อท่านใด ที่บ่จำเป็น อย่าออกไปไสเด้อจ้ะเด้ออย่าออกไปไสท่านใดที่อยู่บ้านอยู่บ้านนอกอยู่นำทุ่งนำท่านำไร่นำนาเฮาน่ะดีที่สุดแล้วเนาะจ้ะเนาะ แอดมินหนูน้อยอยู่กรุงเทพ เป็นพื้นที่สีแดงเนาะจ้ะเนาะ ออกไปไสบ่ได้เลยตอนนี้ย้านขนาดออกไปซื้อของร้านค้านี่แอดมินหนูน้อยก็ย้านเนาะจ้ะเนาะ แฟนหนูน้อยขับแท็กซี่ตอนนี้บ่มีลูกค้าแล้วเนาะจ้ะเนาะบ่มีลูกค้าบ่ได้แล่นแล้วไปรับแต่ลูกค้าประจำเนาะจ้ะเนาะลูกค้าประจำ ไปรับ ไปส่งเพิ่นแล้วก็กลับมาบ้าน ถ้าเพิ่นสิต้องการรถเพิ่นก็โทรมาก็ออกไปเอาเพิ่นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะบ่ได้ขับรับลูกค้าแล้วเพราะว่าบ่กล้า ถึงจะออกไปก็บ่มีคนแล้วเนาะจ้ะเนาะบ่มีคนขึ้นแล้วเพราะว่า พื้นที่กรุงเทพนี่เป็นพื้นที่สีแดงไปหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ โควิดระบาดหนักระบาดหนักท่านใดที่ บ่จำเป็นอย่าออกไปไสเด้อจ้ะเด้อรักษาสุขภาพป้องกัน ให้ดีที่สุดเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ ทางคุณพ่อคุณแม่แอดมินหนูน้อยเพิ่นได้ส่ง ยามาให้ยาสมุนไพรฟ้าทะลายโจรมาให้แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันได้ฮอดเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเอามาต้มกินป้องกันโควิดเขาเจ้าว่ามันป้องกันได้เนาะจ้ะเนาะมันป้องกันได้ตอนนี้ก็กินน้ำต้มเนาะจ้ะเนาะอันรู้สึกเจ็บคอรู้สึกสิเป็นหวัด เป็นไข้ก็ ต้มน้ำกินเนาะจ้ะเนาะต้มน้ำสมุนไพรก็กระชายเนาะจ้ะเนาะอันนี้อันย่าเพิ่นส่งมาแต่สุโขทัยเนาะจ้ะเนาะมาแต่บ้านนอกเพิ่นส่งกระชายขิงมาให้เนาะจ้ะเนาะกระชายขิงเพิ่นส่งมาให้เป็นลังเลย หนูน้อยก็เอามาเก็บไว้มาล้าง เอาไว้ถ้าต้มกินเนาะจ้ะเนาะต้มกินหนูน้อยก็ต้มใส่หัวหอม กระชายหัวหอมใบเตยตะไคร้ แนวที่หาได้เนาะจ้ะเนาะ เป็นสมุนไพรเนาะจ้ะเนาะใส่ใบมะกรูดลงไปนำกินน้ำมัน กินน้ำเนี่ยก็รู้สึกดีเนาะจ้ะเนาะถ้าเราเจ็บคอจั่งซี้เราก็สิรู้สึกดีเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะถ้าท่านใดบ่รู้จักยาสมุนไพรก็ลองเอาไปต้มกินเบิ่งเนาะจ้ะเนาะกินน้ำมันเราใส่ใบเตยลงไปใบหนึ่งก็ได้เนาะจ้ะเนาะพอมีกลิ่นหอมๆบ่กินยากเนาะจ้ะเนาะกินแล้ว ก็ดีเนาะจ้ะเนาะดีคือเพิ่นว่าบางท่านก็เอาไปปั่นเนาะจ้ะเนาะน้ำกระชายนี่เพิ่นเอาไปปั่นเป็นน้ำ อิหยังเกาะน้ำปั่นกระชายน้ำผึ้งมะนาวเนาะจ้ะเนาะแต่หนูน้อยยังบ่ทันได้ลองเฮ็ดเบิ่ง อันสิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ มันสิแซ่บบ่ หนูน้อยเป็นคนกินของอันยากกินยายากคือกันเด้อจ้ะเด้อคันกินน้ำร้อนน้ำต้มเนี่ยพอกินได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า เลขเด่นในตารางวันนี้นะคะ348 956นะคะเลขเด่นในตารางนะคะ เด่น3และรอง4นะคะ มื้อนี้ก็ให้ระวังแน่เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเมื่อวานเขายังหลุดอยู่เนาะจ้ะเนาะ ให้พิจารณาเบิ่งดีๆเด้อจ้ะเด้อท่านใดที่นำตัวเลข ตารางของแอดมินหนูน้อยเนาะจ้ะเนาะนำตัวเลขไปใช้ก็ให้พิจารณา ดีๆเด้อจ้ะเด้อ จับวินชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะ 3 4 3 8 3 9 3 5 3 6 4 8 4 9 4 5 4 6 ต่อไปชุดกันเนาะจ้ะมื้อนี้แอดมินมีเลขรัฐบาลไทยมาฝากท่านผู้ชมเด้อจ้ะเด้อ โตเดียวแขนๆบ่ต้องกลับว่าสั่นได้มาเนาะจ้ะเนาะได้กับเพิ่นมาแอดมินก็ขอบคุณแนวทางสำหรับที่เพิ่นนำมาลงให้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณบ่แม่นตัวเลขของแอดมินเด้อจ้ะเด้อแอดมินได้นำเขาเจ้ามาได้ยินแว่วๆมาเนาะจ้ะเนาะสิเอามาฝากท่านผู้ชมให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าถ้าท่านใดมัก กะพิจารณาเบิ่งถ้าท่านใดบ่มักบ่ชอบกะผ่านเด้อจ้ะเด้อเอานำมาฝากเนาะจ้ะเนาะนำมาฝากท่านผู้ชม จับวินชุดกันนะคะ89 85 86 95 96 56นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านใดที่นำตัวเลขไปใช้นะคะโปรดใช้อย่างมีสตินะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะจ๊ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจหนูน้อยในเด้อจ้าเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเนาะจ้าจังสิบ่พลาดคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะคลิปที่แอดหนูน้อยลงเนาะจ้าเนาะ เวลาหนูน้อยลงคลิป ก็สิได้แจ้งเตือนเนาะจ้ะเนาะก็สิบ่ได้ค้นหา ต่อไปจับ3ตัวเนาะจ้ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เดี๋ยวต่อไปโตเจาะเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้โตเจาะจะมีอยู่5ชุดเนาะจ้ะเนาะ5ชุด บ่ได้6ชุดเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดได้แค่5ชุดโตเจาะ โตเจาะของแอดมินมีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะมีเท่านี้เดี๋ยว อันนี้คือเลขนำมาฝากเด้อจ้ะเด้อรัฐบาลไทยเด้อจ้ะเด้อ ไทยนะคะ1 สิงหาเนาะจ้ะเนาะ1 สิงหา 1/8/64เนาะจ้ะ อยากจะเน้นล่างบนนั่นละเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเพิ่นให้ล่างมา แต่ว่าเพิ่นให้ล่างมาเด้อจ้ะเด้อแอดมิน ก็บ่อยากให้เสียโอกาสเนาะจ้ะเนาะบ่อยากให้ท่านผู้ชมเสียโอกาส ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะมีประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ